เข้าสู่บรรยากาศของรองคู่เอกครับคู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสดฝ่ายแดงครับแก่นนครชายมีนบุรีน้ำเงินเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ135 ปอนด์นะครับหรือว่ารุ่นไลท์เวท
ดูครับทีมงานของแก่นนครนี่บอกให้เดินเบียดต่อยหมัดแล้วครับตอนนี้
มาโดนหมัดแล้วทำท่าอุบวาบูวาเหมือนกันเอาบวกศอกเลยครับต้องระวังหมัดนะครับ กว่าเอาโดนอีกแล้วครับล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนอาชีพหลักอ้าวล็อกอยู่ไม่อยู่ครับล็อกอยู่ไม่อยู่แม่พยายามจะแก้ด้วยลูกขวางแก่นนครขวางไว้ขวางไว้แม่มันใกล้มุมใกล้เชือกไปหน่อยครับ
นี่ครับมาจอมโบโอ้โหเอ้า มาโค้งเคงเหมือนกันครับน้ำเงินเพชรอ่าวไทยโอ้โหมาโอ้โห หวาดเสียวครับ
เรียกว่าโคงเคงก็ยังมีบวกตลอดนะครับทั้งแข้งทั้งเข่ามีตวัดสูงๆก้านคอด้วยแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับดูนะว่าแก่นนครนี่โอ้โหทีมงานนี่เฮฮากันลั่นนะครับบอกให้เดินเบียดชนอย่างเดียวมีหมัดนำไปก่อนโดนหมัดนี่ทำท่าไม่ดีนะครับโอ้โคงเคงอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
มาถูกทรงเลยนะครับออกมายกนี้แก่นนครครับ พยายามจะอุ้ยงหมัดเป็นการใหญ่แต่ว่าเพชรอ่าวไทยก็ไม่สนและชนอย่างเดียวเอาอย่าลอยหน้าลอยตาสิอย่าลอยหน้าลอยตาเมาเอาขวาไหนยัดได้ไหมมาดูครับโดนหมัดโดนศอกเสียวไปเสียวมาเลยครับพี่บอล
โอ้โหโอ้โหนี่ครับปากของดีครับของดีโปรโมเตอร์โบสโอ้โหนี่ครับอุ้ยรองคู่เอกโอ้โหเอาติดเข้าไปแก่นนครโอ้แต่ดูครับเพชรอ่าวไทยมาบวกแรกบวกสู้เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนหล่นลงไปให้กรรมการนับครับ
โอ้โหคู่นี้นี่แลกกันแบบใครดีใครอยู่เลือดมาแล้วนะครับตอนนี้โอ้เพชรอ่าวไทยหน้านี้เลือดไหลเป็นทางแล้วนะครับดูว่าแก่นนครก็พยายามจะเบียดต่อยหมัดปล้ำในมั่นใจในสภาพร่างกายนะครับแล้วก็เดินชนตลอดดูว่าเพชรอ่าวไทยจะแก้อย่างไรนะครับสูงยาว เริ่มจะเดินขยับเข้าหาไม่กลัวหมัดแล้วด้วยนะครับโอ้โหดูครับแลกกันทั้งแข้งทั้งเข่าแล้วตอนนี้มาดูกันที่วงในไอ้ไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
วัดกันเลยนะครับแก่นนครชายมินบุรีหรือดาบรันสารคามมีหมัดกับศอกน่ากลัว ส่วนน้ำเงินเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงก็เนี่ยครับตัวใหญ่เข่าแหลมแทงเจ็บ แม่ใกล้เชือกไปอีกนิดนึงกรรมการเลยแยกครับ ยกนี้ยกสี่แข้งซ้ายไปเวียงไปโอ้โหแกกะเอาให้อยู่เลยครับหมัดของแก่นนครครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มาติดเข้าไป วงไหนครับมาจับไข่จับดีกว่ากันโอ้โหซอยเป็นชุดซอยเป็นชุดน้ำเงินเพชรอ่าวไทยแต่ว่านี่ครับมาแก่นนคร โอ้โหนี่ครับมาถึงครึ่งทางของยกที่4โอ้โหเอ้าไม่สนผลักออกไปผลักออกไปกำปั้นผลักออกไปกำปั้น
เอาละครับดูว่าเพชรอ่าวไทยนี่จะเริ่มมั่นใจนะครับเดินเบียดปล้ำในนี่โอ้โหกระทุ้งเข่าแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นแก่นนครก็ไม่สนนะครับพยายามจะเดินต่อยมาต่อยท้องต่อยหน้าดูลูกขวางนะครับโอ้โหเพชรอ่าวไทยเวลาขวางนี่ขวางหัวหายเหมือนกันโอ้แทงหน้าเลยครับเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับเอาละครับนายแพทย์จิรศักดิ์นะครับบุปผาชาติก็ขึ้นไปดูอาการแล้วครับ
จบยก4นะครับโอ้โห ทนหมัดได้ครับสุดท้ายก็เป็นเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์แก่นนครชายมินบุรีไปยก4พี่ทวินขึ้นไปรับเลยนะครับ มาโชว์ผลงานไฟแรกในศึกสายของเพชรยินดีที่ไม่ธรรมดาเลยครับแทงถึงน็อกเลยครับ รูปร่างแกดีเหลือเกินนะครับในพิกัดประมาณไลท์เวทครับเดี๋ยว มีภาพช้าครับ ดูครับจังหวะกระซวกเข่าโอ้แกขวางแล้วแทงหน้ากลัวแทงหน้าเลยนะครับเม็ดสุดท้ายแทงหน้าเลยครับ โอ้โหดูครับ ยก โดนแบบนี้ใครจะทนได้ครับ เนี่ยครับภาพช้าสวยๆจากทีมงาน True for You ครับให้ดูหลายๆช็อตเลยครับ
โอ้โหเดินทางมาถึงคู่เดือดอีกหนึ่งคู่ครับคู่เอกนำรายการประจำค่ำคืนวันนี้นะครับเรามาฟังประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงมรดกเพชรมวยเด็ด789ครับ นายพาสุเครือวันนะครับนักชกจากบุรีรัมย์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับฟ้านำชัยอปิติศักดิ์ครับนายธนชัยชัยเสนานะครับนักชกดังจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ชิงกันออกนะครับ มรดกเพชรนี่จังหวะเข้าไปหลวมไม่ได้เลยนะครับเนี่ยครับฟ้านำชัยเลือกครับ แกเลือกแล้วก็รอหวดแข้งขวาเน้นๆมรดกเพชรซ้ายนำทางไปก่อนนะครับเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าซ้ายหน้าก็ออกได้ครับ คู่นี้เบียดเอียดอาร์ตขยับหลอกล่อแม่จุกจิกกวนใจทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาเคาะหมัดหน้านำไปก่อนแล้วก็ตามด้วยขวาครับ ขวาไป ฝ่ายน้ำเงิน นี่ครับเจ้าจังฝ่ายแดงเปิดเกมไปก่อนครับ ฟ้านำชัย นี่ครับวงในไอ้ มงคลมรดกเพชร <laughs> กรรมการแยกออกมาก่อนครับกลางยก3
เรียกว่าตีไม่ถนัดนี่ต้องแยกนะครับมรดกเพชรนี่ขยับเข้าหามีฮุกซ้ายหน้านี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับเริ่มจะเตือนไปหลายครั้งมาดูวงในฟ้านำชัยเริ่มจะใช้ความเก่านะครับคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ล็อกนะครับไม่สนมรดกเพชร ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับออกแข้งขวาต่อยขวาได้สวยๆไหลหมัดแล้วนะครับฟ้านำชัยดูนะครับโอ้พยายามจะเน้นหมัดเน้นศอกเหมือนกันวงในเบียดเข้าไปเกี่ยวได้โอ้แลกกันทีต่อทีเลยครับตอนนี้ชิงกันออกไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
โอ้ดูเดือดเลยครับมายกนี้ยกปล่อยของยกปล่อยของตีได้ไหมตี กรรมการแยกครับ ดูเดือดเร้าใจแล้วนะครับเอาละครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยครับยกนี้ใครอยู่ใครไปยืนกันใกล้ๆซัดกันครับแข้งขวาคนละทีครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันสนั่นเมืองไม่เดือดไม่ได้ไม่เดือดไม่ได้เอาโยนเข่าไปหนึ่งทีมรดกเพชร โอ้โหแต่ว่านี่ครับมาฟ้านำชัยเดี๋ยวดูครับลาแกโต้คืนนี่มาหนักแรงทุกลูกโอ้โหรอบวกศอก
โอ้ดูว่าชกละเอียดด้วยนะครับวันนี้มรดกเพชร อาศัยจังหวะนะครับมีลูกถีบแล้วก็ดักแทงสวยๆฟ้านำชัยต้องเดินเบียดแล้วนะครับยาฉีด 150,000 บาทครับทั้งหมัดทั้งศอกต้องมาโอ้พอหลุดพอหลวมนี่โดนโต้ทันทีเอาเบียดเข้าไปต่อยหมัดฟันศอกจับปล้ำในมรดกเพชรก็ล็อกเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็อาศัยรูปร่างดีได้เปรียบแล้วครับเด้งตีคุมเกมเอาไว้ครับ
มาศอกของฟ้านำชัยก็ถือว่าออกได้อันตรายแล้วก็น่ากลัวเลยครับอ้าวแข้งขวาเกี่ยวคืนขวาครับมีหมัดจิ้มอ้าวยัดเข่าเข้าไปตีคืนมายัดเข่าเข้าไปตีคืนมาซ้ายครับว่าเม็ดนี้อ้าวคืนได้ไหมคืนได้ไหมกรรมการแยกก่อนครับอาจารย์อารันนุชกลางแยกก่อนครับ
นี่ครับมาสนุกในเกมของตัวเองด้วยกันทั้งคู่ไฟแดงเจ้าจังมหามวยเข่าครับ กรรมการแกะแยกออกมาก่อนว่าพอเป็นวงนอกนี่เดี๋ยวดูครับฝ่ายน้ำเงิน ว่า ชิงออกก่อนขวาเข้าไป
ก็พยายามจะเดินเบียดต่อยหมัดฟันศอกแล้วล่ะครับฟ้าน้ำชัยมรดกเพชรออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับวงในนี่ก็กดเอาไว้แล้วก็ตีเข้าครับวงนอกก็มีคอยบังคอยโต้นะครับดูว่า ยกนี้นะครับต้องพยายามเร่งต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมเยอะๆนะครับฟ้าน้ำชัย
พอออกหมัดกับศอกได้นี่น่ากลัวเลยนะครับฟ้าน้ำชัยอ้าวแข้งมาปลายยกโยนเข้ามา ตีคืนไปครับ
พรุ่งนี้เจอกันครับ6 โมงเย็นครับ True for You ช่อง 24 สดเลยครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ
ให้กำลังใจเพชร CPF กันนะครับพรุ่งนี้ชิงแชมป์118ก็จริงนะครับแต่ว่าตกลงกันที่116ครับเพราะว่าเอามาการคอครับ อะไรก็ยังเป็นไปได้โอ้ศอกครับโอ้ถือว่าสู้ได้ดีเลยนะครับฟ้าน้ำชัย แม่แต่ว่าดูจังหวะจับครับ มรดกเพชรนี่แกชิงขึ้นบนก่อนเลยนะครับเดินรวบรวมให้คะแนนครับ สุดท้ายท้ายสุดครับไปที่มุมแดงครับมรดกเพชรมวยเด็ด789ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนรุ่นพี่ไปครับชนะฟ้านำชัยอปิติศักดิ์ไปครับ